สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ กลุ่มแบ่งปันความรู้ระบบไฟฟ้าทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิป คลิปที่คลิปที่สามนะครับ ที่ผมทำต่อจากคลิปที่สอง ซึ่งเป็น วงจรกลับทางหมุนมอเตอร์นะครับ วงจรนี้นะครับเป็น เอ่อเป็น อี พี สาม นะเป็น วงจร Manual Sequence Control นะฮะ เอ่อ Start เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะครับ Stop เอส ศูนย์ เป็นการ ทำงานเรียงลำดับนะครับ Manual Sequence Control ก็แปลว่าการควบคุมนะครับ เรียงลำดับนะครับด้วยมือนะครับ ด้วยมือนะครับ ส่วนเรื่องอการ อัตโนมัติเป็นแบบอัตโนมัติเนี่ยก็จะอธิบายในคลิปต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นแบบ manual ก่อน อันนี้ก็คือว่าสตาร์ทที่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เรียงกันไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดที่ เอ็ม สาม เนี่ยครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ กด เอ็ม สอง ก็ไม่ทำงาน ถ้ากดที่ หนึ่ง สอง สาม เรียงไปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ วงจรหน้าตู้กันนะครับ ผมกด เอส สาม เห็นไหมครับ ไม่ทำงานเห็นไหมครับ เพราะว่า เงื่อนไขก็คือว่าต้อง หนึ่ง สอง สาม นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม แล้วก็ stop ที่ เอส ศูนย์ กดสองนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ทำงานอีกนะครับ ต้องกดที่ เอส หนึ่ง นะฮะ อ่าครับมอเตอร์ตัวที่หนึ่งทำงานแล้วครับ กด เอส สาม ทำงานไหมครับอ่าไม่ทำเห็นไหมครับจะต้อง ตัวที่สองทำงานก่อนถึงจะไปตัวที่สามนะครับ อ่าตอนนี้มอเตอร์ตัวที่สองทำงานแล้ว นะครับ อ่า มอเตอร์ที่สามก็ถึงจะทำงานได้นะฮะอ่าเห็นไหมครับ ถ้าต้องการ stop กดที่ เอส ศูนย์ ครับตามเงื่อนไข อ่านะครับก็หยุด อ่า กด เอส สาม เอส สอง ไม่ได้ต้องกด เอส หนึ่ง เรียงไปนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบ overload ดูนะครับถ้าเกิดมอเตอร์กินกระแสเกินนะครับ overload ก็จะทริปนะครับ อ่าครับ เสร็จแล้ว lamp นะครับ ก็จะโชว์นะครับ overload นะครับ ทำให้เราทำให้เรารู้ว่ามอเตอร์ตัวที่หนึ่งนั้น เกิดการ overload ครับพอเราซ่อมเสร็จแล้วก็ทำการ reset นะครับ ถึงจะกดสวิตช์ทำงานต่อไปได้นะฮะ ต่อไปเราทดสอบ overload ที่สองครับ เห็นไหมครับ lamp ก็จะกระพริบนะฮะทีนี้ถ้าเกิดเรากดกดสตาร์ทเนี่ยก็จะกด กดได้ครับแต่ว่า ไม่ทำงานเห็นไหมอ่าก็คือกดไม่ได้นั่นเองฮะ ไม่ทำงาน ต้องกด reset overload ก่อนนะครับ ถึงจะทำงานเงื่อนไขต่อไปได้นะ ต่อไปกดทดสอบ overload ตัวที่สามครับ ทดสอบ ครับ lamp ก็กระพริบนะฮะ ทำให้เรารู้ว่าเกิดการ overload ที่ตัวที่สามนะครับ เรากด start ครับ กด start ไม่ได้นะฮะ ต้องกด reset ก่อนนะครับ กด start เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ครับ อ่าก็นี้นี่ก็คือเป็นการทำงานของวงจร Manual Sequence Control นะครับ ก็วงจรนี้ก็จะใช้ในในงานพวก Line Conveyor ครับ ก็จะเห็นจะใช้ส่วนก็ส่วนใหญ่เป็น Line Conveyor นะฮะ แล้วก็อาจจะมีงานอื่นๆด้วยนะครับ ที่เป็นลักษณะนี้ก็ นำอันนี้ครับไปประยุกต์นะครับ ไปต่อยอดออกแบบวงจรนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นได้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวงจร control กันนะครับ ออกแบบว่ายังไงนะครับ อ่าอันนี้เป็น วงจร control นะฮะ เดี๋ยวมากด stop ก่อน อ่าหลังจากที่เราเปิดเบรกเกอร์เบรกเกอร์ power ขึ้นไปแล้วนะครับอ่าแล้วก็เบรกเกอร์ control ขึ้นไปแล้วนะตอนนี้ ไฟก็จะมาไหลเราที่ เอ่อ contact power แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไฟก็ ไหลมาที่ ตามเส้นนี้ถือว่าอันนี้เป็นปิดไฟก็ไหลมาได้นะฮะ แล้วก็มารอที่หัวสวิตช์มารอที่ auxiliary contact ต่างๆนะฮะเห็นไหมครับมารอที่นี่เพราะมันเป็นเปิดอยู่นะครับไฟยังไหลไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดเรากด start เอส สาม ครับ เห็นไหมครับไม่เอ่อตัว ไอตัวเจ้าตัว เค สาม เห็นไหมครับคอย เค สาม เนี่ยไม่ทำงานนะครับเพราะว่า มันจะรอ หน้า contact ของ เค สอง อยู่ทีนี้ถ้าเราไปกดสวิตช์ เอส สอง ครับ เห็นไหมครับ ไม่ทำงานอีกแล้วเพราะว่าหน้า contact ของเจ้าตัว เค หนึ่ง ครับมันเปิดอยู่ครับทีนี้เราต้องกดก็คือต้องกดที่ เอส หนึ่ง ก่อนครับ อ่าเห็นไหมครับกดที่หนึ่งยังไม่ปล่อยมือนะถ้าปล่อยมือ เห็นไหมครับ หน้า contact ของ auxiliary auxiliary contact ของ เค หนึ่ง เนี่ยเขาจะล็อกตัวเองครับมันล็อกตัวเอง เสร็จแล้วก็ ต่อให้แถวที่สามทำงานด้วยเพราะว่า ในวงจรเนี่ยครับเราใช้เป็น magnetic แบบ สอง เอ็น โอ สอง เอ็น ซี นะครับ นี้ เรากด เอส สอง ครับ เห็นไหมครับ มันจะเข้าไปได้นะฮะอันนี้ต่อไป เค สอง ก็ล็อกตัวเองนะครับแล้วก็ไปต่อให้แถวที่ห้าทำงานด้วยเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเรากด เอส สาม เนี่ยไฟก็จะไหลมาได้แล้วเพราะว่า เค สอง ไปต่อให้นะครับ อ่าเสร็จแล้ว เค สาม ก็ล็อกตัวเองนะครับทีนี้เราจะสังเกตได้ว่า หลังจากที่เรากด เค สอง แล้วเนี่ยจะมีหน้า contact จะไปตัด step ที่มันผ่านมาไหมครับ อ่าถ้า เค หนึ่ง ทำนะครับต่อให้ เค สอง เค สอง ทำ เค สอง จะมาตัด ตัดตัดคอย เค หนึ่ง ฮะอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ถ้า เค สาม ทำ เค สาม ก็จะมาตัดคอย เค สอง อีกทีหนึ่งด้วยอันนี้ก็เพื่อป้องกันนะครับการกดสวิตช์ซ้ำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราออกแบบวงจรที่มากกว่านี้ครับมีการต่ออะไรไปมากมาย ครับการกดสวิตช์ซ้ำจะต้องไม่เกิดผลกับวงจรนะครับ ถ้าเกิด กดสวิตช์ซ้ำแล้วเกิด วงจรเปลี่ยนไปนะฮะอันนี้ก็จะไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ต้องสำคัญนะครับอย่าลืมเรื่องข้อนี้ต้อง เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับเป็นสิ่งที่ควรคิดเลยแหละนะฮะ บางคนก็ไม่ได้คิดตรงนี้ครับเกิดสวิตช์ นะ มันเกิดการรวนเลยขึ้นมาแล้วก็มันจะทำให้ วงจรนี้รวนได้นะฮะ ต่อไปมาทดสอบ overload ครับ อ่า พอเกิดการ overload ปุ๊บเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะหยุดเห็นไหมครับตรงนี้จากปิดก็กลายเป็นเปิดไฟก็หยุดไหลทั้งหมดเลย เจ้าคอยพวกนี้ก็เด้งกลับคืนมานะครับ คอยก็ทำงาน contact ก็เด้งกลับคืนมาหมดเป็นสภาวะปกติ ทีนี้ ตรงนี้จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ จริงๆตรงนี้ครับไอ้มันต้องต่อตรงนี้นะครับ ต่อเขียนต่อจากตรงนี้แหละตรงนี้ เนี่ยชุดนี้ฮะทีนี้ผมผมเอามาเขียนให้ตรงนี้ก็เพราะว่า ตรงเนี้ย มันจะได้เห็นวงจรครบนะฮะมันจะได้มองแล้วเข้าใจอธิบายง่ายนะถ้าเกิดว่าผมไปเขียนต่อตรงเนี้ย ผมก็ต้องซูมตรงนี้ครับให้มันเล็กลงพอเล็กลงปุ๊บตรงเสือพวกนี้ครับมันจะ เล็กไปด้วยนะครับ มันทำให้ดูยากนะเข้าใจได้ยากนะครับ อันนี้ผมทำเพื่อให้ดูง่าย ถ้าเกิดว่าจะไปฝึกเขียนก็ ให้เขียนตรงนี้ต่อจากตรงนี้นะครับเป็นที่เข้าใจกันนะฮะต่อตรงนี้นะต่อจากนี้ไปนะฮะนิวตันก็ต่อนี้นะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้มันคือเส้นเดียวกันนั่นเองนะฮะเราจะโยกมาตรงนี้มันคือตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ทีนี้ถามว่าทีนี้ หลังจากที่ตรงนี้มันตัดแล้วตรงนี้ก็คือ ต่อมาตรงนี้ด้วยนะฮะ ทีนี้ถามว่ามาต่อให้กับคอยรีเลย์เนี่ยครับมามาต่อทำไมต้องใช้รีเลย์นะครับเพราะว่าเราต้องการขยายหน้า contact ของเจ้าตัว overload ครับแต่ถ้าเกิด overload เนี่ยมันมี อ่าเป็น สอง เอ็น โอ สอง เอ็น ซี เนี่ยมันก็โอเคไม่ต้องใช้ก็ได้ครับใช่ไหมเพราะเราใช้ สอง เอ็น โอ เข้ามาเข้ามาทำการทำให้เกิดไฟกระพริบ แต่ทีนี้ overload มันที่เขามีขายนะครับ ทุกยี่ห้อครับเขาจะมีแค่ หนึ่ง เอ็น โอ หนึ่ง เอ็น ซี เท่านั้นครับ ถ้าเราต้องการใช้ ตรงนี้ overload มากขึ้นนะครับหน้าหน้า contact มากขึ้นเราก็ต้องขยายครับ โดยใช้รีเลย์เนี่ยเป็นตัวขยายหน้า contact นะครับ ถ้ารีเลย์ทำ นะครับ ก็เหมือนกับว่า overload เนี่ยทำงานนะครับเราก็เอาตรงนี้ไปต่อให้กับ พวกไฟหลอดไฟต่างๆทำให้เกิด การรู้ว่า จุดนั้นเกิดการ overload นะฮะ ทีนี้ อ่าทีนี้หลังจากที่ อาร์ หนึ่ง ทำงานนะครับ อาร์ หนึ่ง ก็จะไปต่อให้กับ คอย ที หนึ่ง ทำงานด้วยฮะพอคอย ที หนึ่ง ทำงาน ที หนึ่ง ก็ทำการนับเวลานะครับ พอถึงเวลาที่ตั้งไว้ก็ต่อให้กับ ที สอง ทำงานนะฮะ พอ ที สอง ทำงานนะครับ ที สอง ก็จะกลับมา ถึงเวลาที่ตั้งไว้ก็จะกลับมาตัด คอย ที หนึ่ง ครับ ที หนึ่ง ก็จะ ทำการ reset นะครับ กลับมาที่เดิมครับ แล้วก็ ที สอง ก็จะทำการ กลับมาที่เดิมเหมือนกันนะครับ ก็ทำการ reset อย่างนี้ก็จะก็ ทีหนึ่งก็จำการเริ่มนับใหม่นะครับนับไปนับนับไปปุ๊บ ทีสองก็ reset นับวนไปวนมาอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดการกระพริบของหน้า contact นะฮะ แล้วก็ใช้หน้า contact ตัวนี้แหละ เป็นตัวรับมาแล้วก็ใช้รีเลย์เป็นตัวต่อจากหน้า contact ที่กระพริบถ้าก็ทำให้ก็ถ้าก็จะทำให้หลอดตัวเนี้ยพวกนี้กระพริบได้นะ ครับ และอย่างนะที่ใช้รีเลย์ก็เพราะว่าเป็นการประหยัดด้วยครับ เป็นการประหยัด timer ครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ย เราต้องใช้ timer ถึงหกตัวนะฮะ ถูกไหมครับเนี่ย เพราะมันทำทำเป็นชุดใครชุดมันนะ overload แต่ถ้าเกิดเราใช้ รีเลย์มาช่วยอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้ เราประหยัด timer ไปถึงหกตัวครับเห็นไหม timer หกตัวกับรีเลย์สามตัวเนี่ย ราคา รีเลย์ถูกกว่าเยอะแยะครับ ทำให้เราออกแบบวงจรได้ ใช้อุปกรณ์ที่น้อยลงครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการออกแบบ ก็ต้องออกแบบให้มันประหยัดด้วยนะครับ ไม่ใช้ใช้อุปกรณ์ฟุ่มเฟือยนะครับ ทีนี้การออกแบบวงจรถ้าเกิดถ้าเกิดใครออกแบบวงจรนะครับได้ ได้เหมือนกันการทำงานเหมือนกันแต่ใช้อุปกรณ์ได้น้อยกว่าแสดงว่าคนนั้นนะครับออกแบบวงจรได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ใช้งบประมาณต้นทุนที่ต่ำกว่าแต่ได้เอาพุต การทำงานที่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมทำการ reset overload ครับ นี่ทดสอบ start ใหม่ครับ นี่ทำการกด test overload ที่สอง นะครับ มันก็จะกระพริบเหมือนเดิม ก็จะตัดเห็นไหมครับตัดแล้วมาต่อตรงนี้ รีเลย์ อาร์ สอง ก็ไปต่อให้กับ timer ครับแล้วก็มาต่อให้กับ หลอดไฟด้วยเพราะหลอดไฟก็รับสัญญาณมาจาก ทีหนึ่งที่กระพริบเห็นไหมครับ กด start ไม่ได้นะครับเพราะว่าไฟมาแค่นี้กดได้แต่ไม่ทำงานนะต้องกด reset overload ก่อนนะครับ ถึงจะทำงานได้ ต่อไปกดทดสอบ overload ตัวที่สามครับ เห็นไหมครับ คลิปฮะ โอเคครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับแล้วก็ผู้ที่กำลังเรียนรู้นะครับกำลังหัดกำลังต่อวงจรนะครับเพื่อนำไปประยุกต์ต่อยอด กับวงจรอื่นๆนะครับ จะได้ออกแบบวงจรกันได้ครับ ก็ถ้าคลิปนี้ ดีมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ